สบู่ตกแพ็คแค่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
โอเคค่ะ
สองร้อยบาทรับบัตรชมหมอลำฟรีหนึ่งใบนะครับ
เรียบร้อยค่ะ อ่ะพี่น้องตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดจุกเชอนะคะ
สบู่งอนหกก้อนใหญ่ๆสองร้อยบาทรับบัตรชมหมอลำมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฟรีทันทีหนึ่งใบ
อำเภอ ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงที่นี่นะคะ
คิดง่ายๆนะครับบัตรชมหมอลำก็ร้อยเก้าสิบแล้วนะครับ
นี่พี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะการันตีความสนุกสนานกับป้าช่วยพาม่วนนะคะ
เพิ่มเงินแค่อีกสิบบาทได้สบู่หกก้อนใหญ่ๆไปใช้ที่บ้านได้เลย่
นี
นะครับมีสามสูตรให้เลือกนะครับ
แล้วก็เฮียเบิ้มนะคะ พี่น้อง
สามสิบชุดสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลย
บัตรราคา ร้อยเก้าสิบบาท
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
นะคะ feel แบบว่าเลิศมาก
หนึ่งชุดอ่ะหนึ่งชุดคุณพี่หนึ่งชุดเอาสูตรอะไรครับ
นี่ ตอนนี้สบู่อิงออนใกล้หมดแล้วนะคะ
เมื่อคืนสีส้มวันนี้มะขาม
ใครสนใจเชิญได้เลยเหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะพี่น้อง
เอาวันนี้มะขามมะขามหนึ่งชุด
เหลือซ้ำนี้แล้ว อ่าหนึ่งร้อยชุดเหลือแค่นี้แล้วนะคะ
มะขามหนึ่งชุดสวัสดีครับ
คุ้มมากเลยเหมือนเราซื้อก้อนละ
มะขามครับมะขาม
เอ่อแพ็คละสิบบาท สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยคุณหน่อยมันก็มาขายซอย
เอฟ ซี น้องเมื่อวานก็มาขอบคุณด้วยนะคะ
สบู่อิงออนหกก้อนใหญ่ๆสองร้อยบาทรับบัตรชมหมอลำมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฟรีทันทีหนึ่งใบ
โอ้นะพี่น้อง บอซื้อใดจังใด แพ็คละสิบบาทคือถูกมาก
คิดง่ายๆเลย ปกติบัตรชมหมอลำหนึ่งร้อยเก้าสิบเพิ่มเงินอีกแค่สิบบาทได้สบู่หกก้อนใหญ่ๆไปถูที่บ้านทันที
นะคะขอบคุณเอฟ ซี สาวน้อยนะคะที่ ร่วมกิจกรรมกับ อิงออนค่ะสบู่อิงออน
นะครับมีสามสูตรให้เลือก มีสามสูตรให้เลือกตอนนี้เหลือแค่สองสูตรแล้วนะครับ ตอนนี้
ค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะ ส่วนหนึ่งเพิ่นก่อซื้อแล้ว แต่ว่าเพิ่นท่านได้เข้ามานะคะจะไปอาบน้ำอาบทาอาจากพี่น้อง นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านในงาน นะคะ ว้าดเพิ่นว่ากันถือสบู่ มาค่ะพี่น้องวัดจุกเชอนะคะอำเภอศรีราชา เอาอีหลาขึ้นมาแล้ว จ้ะ ใกล้จะเช็คซาวแล้วนะคะ อีหลาสีเช็คซาวแล้ว ใกล้แล้ว นะพี่น้อง มันนั่งเฮ็ดหยังกันเนาะ สถานที่กว้างค่ะ สถานที่กว้างนะคะ ปีที่แล้วเคยมา ปีที่แล้วเรามาแล้วนะคะ แต่เราจะไปจัดอยู่ตรงคุณนะฟังข้างคุณค่ะหลังกกย่างไปได้จ้ะ ล้านแตกนะคะ วันนี้เรามารุนกัน ว่าจะร้านแตกหรือไม่ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ เอาละพี่น้องบางส่วนเพิ่นก็มาทาแล้วเด้อจ้าผู้ใดมาแน่เนาะมื้อนี้ นะคะ สถานที่กว้างขวางค่ะบรรยากาศด้านใน โล่งนะคะคุณนะพี่น้อง นี่นี่ นี่บัตรซาน เบนสวัสดีครับ จันมาสวัสดีครับ ตัวเล็กไปไหนอ่ะ
เดินไปกับลุงพบครับ
โอเค พี่น้อง เดี๋ยวก็จะเริ่มเช็คระบบเสียงแล้วนะคะ มาเด้อพี่น้องโฮเดซิมา นะคะศรีราชาวัดจุกเชอตำบลบึงอำเภอศรีราชา
นี่ อันนี้คนเหนือเจ้า
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยนะครับ
<laughs> ดูดูเป็นหรือเปล่าหมอลำ
สบู่อิงออนหกก้อนใหญ่สองร้อยบาทรับบัตรชมหมอลำมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฟรีทันทีหนึ่งใบ
ดูเป็นหรือเปล่า เคยเป็น อ่ะเพราะว่าเหนือก็เป็นเขาเรียกอะไรรำวงเนาะ
สิบห้าชุดสุดท้ายแล้วนะครับ
อ๋อนี่
ฟ้าเอ๋ยโปรดเห็น
ทำวงกับไอ้พวกอิเล็กโทรนที่ว่าใส่เกงในเต้นอ่ะเกงในเสื้อในอ่ะ
ฟ้าโปรดเป็นพยาน
วันนี้วันนี้ต้องแบบเด้าฟ้าปิ้นนะ
สบู่อิงออนหกก้อนใหญ่ๆสองร้อยบาทรับบัตรชมหมอลำมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฟรีบ้านพักหนึ่งใบ
บรรยากาศหน้างานค่ะทุกคนค่ะ
คิดง่ายๆเลยนะครับดูหมอลำก็ร้อยเก้าสิบแล้วเพิ่มเงินอีกแค่สิบบาทได้สบู่หกก้อนใหญ่ๆไปใช้ที่บ้าน
ศิลปินท่านอื่นๆนะครับเอาความพร้อมของดนตรีก่อนนะครับ งามที่ตามฟ้าเจ้าน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องคอย เดินตามเจ้าหันมากับยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังดอกมีดกลีบเชื้อ ตากลมเจ้าคงเหมือนดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพขึ้นฟ้า แก้มแดงเหมือนดังน้องแพรกน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง โอ้ ตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็ควรจะโดดไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด ถึงเธอไม่กล้าพูดจาสักที ถ้าแม้วาสนาสมมี คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน ที่จรเหมือนคนจดจันทรา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การหน้าพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง น้อง ตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ ส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ คงไม่มี